นะครับฝากติดตามช่องทางไลฟ์สดนะครับทางง่ายๆสไตล์หลอรี่นะครับทางเพจ Facebook นะครับ อ๋อใส่ไม่ได้ออกแขน ครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับกองเชียร์เจ้าภาพนะครับทางด้านอนุบาลวัดพระพุทธบาทครับ ครับทางด้านของพันนายครับทักทายก่อนเลยครับนู่นเลยครับโอ้โห ใครอยู่ฝั่งนู้นก็เก็บบอลนานหน่อยครับ วรวิทย์ครับ พยายามถ่ายบอลเล่นกันมาครับเด้งมาสั้นๆครับเป็นกับทางด้านหมายเลขสองครับ ธวัฒน์พนาย ตัดริมเส้นเข้ามาครับจะล็อกไปติดกับทางด้านของหมายเลขสิบห้าธนากร ทุ่มคืนมาให้พนายผลักบอลลง พนายตักยาวขึ้นมาครับจะให้ทางด้านของหมายเลขเจ็ดครับธีรพัฒน์ ผู้สับตัวรับไว้ได้ครับ จังหวะนี้ถึงบอลลงได้ครับธีรพัฒน์อักมาติดผู้รักษาประตูครับ ทางด้านของรัชนนท์ เปิดยาวขึ้นมา แต่ก็ไม่มีใครครับเน้นแรงเขาว่าไว้ก่อนครับ จะได้เปิดเล่นจากบริเวณเขตประตูครับของทางด้านอนุบาลวัดโดยทางด้านของพนาย ติดอยู่ครับมาถึงทางด้านของหมายเลขหก อิชัย ยังชุลมุนกันอยู่ครับ เตะตัดยาวขึ้นมาครับ ขึ้นมาทางด้านสองเบิ้ลตัดเข้ามายังฐานอยู่ครับ ธนาธรแล้วเลือกยิงครับโอ้โหจังหวะนี้ ไม่ตรงกรอบครับ ภูดิต ผมตัดเข้ามายังติดอยู่ครับโอ้พงศกรโดนตัดครับ จังหวะนี้อยู่ในการครอบครองของทางด้านฤทธิชัยตัดไปให้พนาย พนายมองแล้วเปลี่ยนแกนริมเส้นออกไปทางด้านโน้นเลยครับ นายของหมายเลขสิบห้าครับธนาธร โดนทางด้านพงศกรเดินเป็นธีรพัฒน์ธีรพัฒน์อู้จับจังหวะโดนเกี่ยออกไปครับ ก็ไปครับได้เปิดมุมธงทางด้านซ้ายมือผู้รักษาประตูทางด้านของหมายเลขเก้าครับพงศกร พงศกรเปิดโค้งออกมาหานี่เลยครับพนายพักบอลลงแล้วก็เปิดตัดเข้าไปให้อู่จังหวะที่จับยาวไปโดนดักออกมาครับมีพนายหนึ่งจังหวะ เปิดขวางสนามออกไปให้ทางด้านของธนาธรธนาธรเปิดไปให้พงศกรพงศกรล็อกหลอกตัดเข้ามาจิ้มตัดแล้วก็โดนจิ้มตัดออกไปเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเริ่มที่จะเลาะลากเลื้อยแล้วครับทางด้านพงศกร ปล่อยให้ของทางด้านธนาธรเล่นกับพงศกรพงศกรจะจับแล้วเลือกโอ้โหยิงมุมแคบครับจะได้ตั้งเตะจากบริเวณเขตประตูครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเพิ่งเริ่มเล่นมายังไม่ถึงห้านาทีครับก็บุกเป็นละลอกครับอนุบาลวัดพระพุทธบาท เปิดยาวขึ้นมา โดนดักได้อีกแล้วครับ อิทธิชัย อัธวัฒน์ให้พนายพนายก็ขวาเปลี่ยนแกนไปให้ทางด้านของธนาธร ธนาธรดึงล็อกหลอกหนึ่งจังหวะตัดมาให้พงศกรพงศกรเลือกยิงครับแล้วรับไม่ได้ครับทางด้านของรัชนนท์ รัชนนท์เตะยาวขึ้นมาครับ ภูดิต ไปติดครับโอ้โห ออกไปครับจังหวะนี้เป็นการ ดรอปบอลครับ ได้บอลอยู่ลิ้นใหญ่คืนตัดให้พงศกรพงศกรไปให้ธนาธร ธนาธรหาพื้นที่ไปเปิดตัดเข้ามาโอ้ย ตามมาเซฟไว้ครับไปโดนเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหขึ้นริมที่ทางด้านซ้ายนี่ ถึงประตูทุกครั้งครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เปิดไปติดอีกจังหวะนึงครับ ครับ กรรมการผู้ตัดสินก็ แจ้งนะครับมันจะมีระยะอยู่ครับ เป็นสั้นพงศกรพงศกรเปิดอู้เลือกยิงเข้าไปครับจังหวะยังไม่ เป็นผลครับ ธงในเปิดยาวขึ้นมาครับ จังหวะนี้ข้ามไปเยอะครับ โอ้โหก็จังหวะก็ยังเหมือนพื้นมันเด้งๆครับ โอ้โหกองหลังแพ้กันสี่คนเลยครับ ติดทางนั้น โอ้โหโดนดักได้อีกหรือเปล่าครับภูดิตอักยาวขึ้นมาทางด้านของหมายเลขสองครับณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์ยังครองบอลจิ้มตัดไปให้พงศกรพงศกรบอลลงแล้วจิ้มตัดออกมาให้เพื่อนผู้เล่นทางด้านนี้ครับเล่นกับพงศกร แล้วตัดเข้ามาทางด้านของหมายเลขหกครับลิ้นชัยลิ้นชัยโอ้รีบเล่นครับ ลิ้นชัยตามมาครับโอ้ยสามประตูรับไม่ได้รัชนนท์ รัชนนท์เตะยาวออกมาครับแล้วก็ปล่อยให้ทางด้านของผู้รักษาประตูปล่อยยาวออกไปครับ พงษ์นาย เพิ่งจะโดนบอลเป็นครั้งที่สองครับ จังหวะนี้ครับจะไปหรือเปล่าธนากรธนากรตัดขึ้นมาพงศกรจะทันหรือเปล่าครับพงศกรโดนหลบไปจังหวะนึงจะโดนล็อกหลอกตัดลงมาหรือเปล่า วันวันวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะทุน วันวันวันที่หนึ่ง ครับแล้ววันนี้ไม่เล่นไหน ไปผมพลาด ครับเข้าสู่เกมกันต่อครับ ครับตังภูดิตไปแย่งอยู่ครับพงศกรจะล็อกไปได้หรือเปล่า พงศกรให้ธนาธรธนาธรจะล็อกไปเองหรือเปล่าครับจังหวะนี้ดึงล่อหลอกครับโอ้ตัดเข้ามากลางคืนพงศกรพงศกรแตกเข้ามาหนึ่งจังหวะแล้วจิ้มไปติดทางด้านของหมายเลขหกครับพระนนท์ยิงอีกทีนี่ครับโอ้โห โดนเซฟได้ครับจังหวะนี้จะได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของอนุบาลวัดพระพุทธบาทครับ ฤทธิชัยครับเล่นกับพงศกรพงศกรหาพื้นที่แล้วเลี้ยงยิงยัดไปถึงธีรพัฒน์ แล้วโอ้โหทางด้านของนะครับฤทธิชัยครับแม่ตามไปจังหวะซ้ำครับ ราชนนท์ เปิดยาวขึ้นมาอย่างติดพงศกรโอ้แต่ยังมีกัปตันทีมครับแล้วก็มี บอลจะทันหรือเปล่าครับแล้วก็บังบอลให้ออกไปครับเอาเป็นบอลทุ่มครับทางด้านของมรนนท์ ไปติดทางด้านของนิชัย แต่ก็ยังโดนดักได้บอลออกไปครับ ครับก็จังหวะจะสั้นนิดหนึ่งครับ นิติชัย มาให้ทางด้านของวงศกรวงศกรโดน หมายเลขห้าตัดออกไปครับนโม ธนทร นะโมทำออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ พงศกรยาวขึ้นมาก็ไปติดผู้ดิต มีทางด้านธนาธรพระนายเพื่อยิงยัดครับรับไว้ได้ครับทางด้านของราชนนท์ พระนายเด่นไปทางด้านของธนาธร ธนาธรเปิดเลียดมาไปติดผู้ดิตครับจังหวะนี้ ธนาธรทุ่มไปให้ธีรพัฒน์คืนมาธนาธรมาถึงพงศกรครับโอ้ยิงโดนเสาครับโอ้ยเด้งออกมาครับ ตัดมาทางหมายเลขสองครับณัฐวัฒน์มาถึงนะครับ ฤทธิชัย ณัฐวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พงศกรดึงเปลี่ยนแกนไปให้ธนาธรโอ้โดนตัดได้ครับทางด้านของหมายเลขหนึ่งครับวรวิทย์ พระนายครับเลือกยัดเข้าไปแล้วพาบอลจังหวะนี้ครับโอ้โหแต่งช้าไปนิดนึงครับ โอ้ฤทธิชัยครับ เปิดยาวขึ้นมาครับโอ้ย้อนกลับมาอีกแล้วครับภูดิต เอ่ยไปถึงทางด้านของหมายเลขห้าครับนโมนโมเบียดแย่งกับพงศกรพงศกรยังไม่ได้อยู่พงศกรหาพื้นที่ไปครับจังหวะนี้เตะไปติดทางด้านของหมายเลขหนึ่งวรวิทย์ ภูดิตภูดิตจะเลือกขวางไปติดทางด้านของธีรพัฒน์ครับ ธีรพัฒน์ล็อกเข้ามาครับจิ้มตัดมาให้พงศกรพงศกรหาพื้นที่แล้วเปิดตัดเข้ามาครับโอ้โหไม่มีใครจะทันหรือเปล่าครับฤทธิชัยโอ้โหไม่ทันแล้วครับ แต่ได้เป็นบอลทุ่มของตาลเซียนส้มปล่อยครับ ผู้ดิตอุ้ยบอลยังดึงหนีกลับมาได้ครับ เปิดเล่นกับมานะโมโดนดักได้อยู่ฤทธิชัยฤทธิชัยโดนนะโมดักไปอีกครับนะโมยังขวางบอลอยู่จังหวะเบียดแย่งกันจังหวะนี้ฟาวครับอนุบาลวัดกับทางด้านของหมายเลขหกฤทธิชัย ได้เตะฟรีคิกขึ้นไปครับ เตะยัดยาวขึ้นมาติดพระนายปล่อยให้ทางด้านธนาธร ธนาธรเล่นกับพงศกรพงศกร โดนตัดออกไปครับ ธนาธรทุ่มโอ้จังหวะนี้ทุ่มผิดครับ ครับก็ชมการแข่งขันแบบนี้นะครับทุกๆวันนะครับในวันพรุ่งนี้ก็มีให้ท่านชมอีกสามคู่นะครับ นะครับสำหรับฟุตบอล Cargill Care Cargill Cup ครั้งที่หกครับขอบคุณไปยังบริษัทคากิลมีทไทยแลนด์จำกัดนะครับรวมไปถึงนะครับนักเก็ตไก่ตาซามาเล่ครับกัดว้าวอร่อยเวอร์ครับแล้วก็นะครับหน่วยงาน ซี ดับเบิลยู เอ็น นะครับสนับสนุนนะครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ครับเข้าสู่เกมกันต่อครับจะโดนสวนกลับหรือเปล่าทางด้านของนโมนะโมยังได้บอลอยู่จังหวะนี้ยังลากเลื้อยไปโอ้แต่ไม่ผ่านณัฐวัฒน์ครับเลยมาถึงฤทธิชัยโอ้ฤทธิชัยครับหลายๆจังหวะครับหลังๆเริ่มนะครับมีอาการผิดพลาดเยอะครับ ตุ่มตัดเข้ามาณัฐวัฒน์โดนดักได้มาถึงพระนายปล่อยให้ทางด้านผู้รักษาประตูครับพงษ์นาย พงษ์นายยัดยาวขึ้นมาครับ แล้วก็เลยมาถึงผู้รักษาประตูครับ ด้านของรัชนนท์ รัชนนท์ก็ยัดยาวขึ้นมาครับ แต่บอลจะปิ้นปิ้นครับปล่อยบอลให้ออกไปครับ และเป็นบอลทุ่มครับ พนายทุ่มยัดยาวขึ้นมา เลยมาถึงทางด้านธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ครับโอ้ยังชุลมุนอยู่ฤทธิชัยเปลี่ยนไปพงศกร พงศกรไปนิ่มๆไปให้ทางด้านธนาธรโอ้จังหวะสุดท้ายครับไปโดนผู้เล่นของตาลเส้นส้มปล่อยทำบอลออกไปครับ ส่งมาให้ทางด้านธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ยังโอ้ ดับฝ่าไปได้หรือเปล่าครับ จังหวะสุดท้ายบอลไหลออกไปครับ โมทุ่มตัดเข้ามามาถึงพงศกรโอ้พงศกรจับยาวไป จังหวะนี้ปั๊มบอลกันแล้วก็มงได้อยู่ภูดิต ยังปั๊มบอลกันอยู่ครับโอ้จังหวะนี้ฟาวครับทางด้านพงศกร อ๋อได้ฟรีคิกครับไอทิศ ได้เตะฟรีคิกขึ้นไปครับ หลุดออกมาติดพนาย เปิดสั้นๆมาพงศกรพงศกรจับบอลแล้วโอ้เหมือนให้สั้นไปนิดนึงครับ จะได้เป็นบอลทุ่มของธนธนาธร ธนาธรออกหาเพื่อนทุ่มย้อนหลังกลับมาให้ทางด้านของเซนเตอร์พนาย พนายเปิดตักยาวขึ้นมาแต่มันยังไม่ตรงกรอบครับ โอ้ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับอยู่ในช่วงของครึ่งแรกครับคู่ที่สองในวันนี้ครับ ได้เปิดเล่นมาทางด้านของรัชนนท์ นนท์เปิดตักขึ้นมาไปติดทางด้านพงศกร จังหวะนี้ครับ แล้วก็ ไปพนายพยายามจะไปเองหรือเปล่าครับเปิดตักมาให้พงศกรจิ้มให้พนายหนึ่งจังหวะพนายเลือกยัดแล้วยิงตัดไปติดครับจังหวะนี้ผู้สาผู้สาตู้ออกมาเซฟครับนโมปล่อยแล้วก็จังหวะนี้โอ้ไปล้มแล้วก็ ฤทธิชัยจิ้มฝามาให้ธีรพัฒน์ตัดเข้ากลางไปหาบอลยังไม่เจอครับ เลยมาถึงฤทธิชัยฤทธิชัยเปิดตัดพงศกรจังหวะนี้โอ้เจ้า หูดิดครับฤทธิชัยฤทธิชัยเลือกยิงก็ไปตรงตัวอีกแล้วจังหวะสามครับโอ้โห จะได้ตั้งเตะจากบริเวณเขตประตูครับ เปิดยัดเข้าไปครับติดพงศกรภูดิต ธีรพัฒน์ ธนาธรธนาธรเรียกให้ทางด้านของธีรพัฒน์ครับ โอ้จังหวะนี้บอลมันเด้งสูงโอ้ยแล้วก็ตักข้ามคานโอ้แล้วบอลออกไปครับโอ้ทางด้านของพงศกร โอ้โหได้ลุ้นหลายๆจังหวะครับโอ้แต่ยังไม่เป็นประตูครับเพราะตอนนี้เปลี่ยนประตูครับจากผู้เล่นมาเป็นประตูครับทางด้านรัชนนท์ ยาวขึ้นมาเลยข้ามไปไปถึงทางด้านของพงษ์ในครับ ให้เตะยัดยาวขึ้นมา ธีรพัฒน์เอาบอลลงไว้แล้วก็ ยังไปได้อยู่ครับหาจังหวะจังหวะดึงล่อหลอกดึงสองสามคืนทางด้านฤทธิชัยฤทธิชัยจะลากไปจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วก็ไป ไปจับบอลครับมา ยังไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเลยครับไปจับบอลแล้วครับ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับตอนนี้ณัฐวัฒน์ ธีรพัฒน์ไปติดนะโมยังชนละมุนตัดออกมาถึงทางด้านพงศกรจิ้มขวางไปให้ทางด้านธนาธรเล่นกับพงศกร พงศกรล็อกหลอกหลบไปหนึ่งไปสองมาถึงฤทธิชัยฤทธิชัยจับบอลให้พงศกรหาพื้นที่แล้วเลือกยิงยัดตัดเข้าไปฉลับออกมาถึงฤทธิชัยโอ้จังหวะนี้ครับ ฤทธิชัยเปิดตัดเข้ามาไปติดนะโม บอลออกไปครับ
วิ่งไปเล่นเองหรือว่า วิ่ง วีรพลวิ่งลงไป
ฤทธิชัยทุ่มมาให้ธนพนาย ไอ้ณัฐวัฒน์ขวางไปให้ธนาธรอู้จังหวะนี้
ไม่ไปโรงพักเหรอไปโรงพักยัง
ธีรพัฒน์ จับจับขึ้นมาแล้วอู้จังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูตามมาเก็บบอลไม่ได้
เล่นบอลเป็นประตูไม่ได้
ยัดยาวมาติดทางด้านพงศกรครับพงศกรอู้เล่นจังหวะยังไม่ชัวร์ครับรีบยิงไปครับ ยัดยาวขึ้นมา นโม โอ้จังหวะนี้ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับอาชิระ พนาย ไปตีดีครับ โอ้จังหวะมงแย่งมาถึงพงษ์นาย บอลไว้ได้ครับ โอ้เวอร์ครับจังหวะนี้ครับโอ้โห แล้วก็โอ้ยทางด้านของพงศกรบอลมันปินเท้าเบาไปครับโอ้โหหลายๆจังหวะครับเอาแล้วครับ
แล้วเห็นเห็นแล้ว
แฮนด์บอลครับ พนายเปิดตากโด่งขึ้นไปครับข้ามขานไปเยอะครับ ได้เปิดเล่นจากบริเวณเขตประตูครับ ผู้ดิตตัดออกมาครับ ทางด้านของฤทธิชัยครับจะได้ทุ่มบอลเล่นเข้าไป ทุ่มไปหาพื้นที่ติดอยู่ครับ พนายใช้ตัวบางเพื่อเล่นครับเปลี่ยนแกนออกไปหาธนาธนาธรธนาธรพักบอลเลือกล็อกหนึ่งจังหวะ แล้วเปิดตัดมาให้พงศกรพงศกรหาพื้นที่อีกที่หนึ่งจังหวะนี้จะหลุดไปได้หรือเปล่าครับเปิดตัดไปติดครับจะได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ พงศกร เปิดตัดเข้ามาข้ามหัวมาถึงทางด้านของพระนายพักบอลลงแล้วจะเลือกยัดเข้าไปหรือเปล่าครับเลือกยิงยัดติดฉลับโอ้โหผู้ดิดครับเกือบไปครับ ไอเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้แต่ก็ช่วยกันดักได้ดีครับสำหรับตาลเส้นส้มปล่อยครับ เล่นสั้นๆมา พงศกรเล่นครับฤทธิชัยไปครับพงศกรเรียกไปติดอีกแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโอ้ มา เดี๋ยวช่วงนี้พักชมโฆษณาทางไลฟ์สดนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็กิจกรรมของบริษัทคากิวมีไทยแลนด์จำกัดครับ